งบ 100,000 ร้านเราก็ประกอบให้ได้ค่ะ ใครบอกว่าคอมงบ 100,000 หาร้านประกอบยาก เดี๋ยวเราให้ดู บอกเลยว่าร้านของเราพร้อมประกอบจริงๆ ไม่ใช่มิจจี้นะคะ CPU ตัวท็อป การ์ดจอระดับไฮเอนด์ เคสโชว์ กระจกใส น้ำปิด RGB แบบเต็มระบบ จัดสายก็เนียบ เทสจริงทุกเครื่อง งบสูงระดับไฮเอนด์เท่ากับต้องละเอียด เราดูให้ตั้งแต่ความร้อน ความแรง แม้กระทั่งความสวยงาม ประกอบให้อย่างมืออาชีพ ประณีตทุกขั้นตอน ใครที่กำลังเล็งคอมประกอบงบแสน แรง สวย เนียบ เทสให้เห็นทุกเครื่อง งบแค่ไหนเราก็จัดให้ได้ The Tower Computer เราจัดให้ตามงบ ครบจบทุกความต้องการ แต่ระวังบัญชีมิจฉาชีพนะคะ ต้องโอนเป็นชื่อ บจก. The Tower Computer เท่านั้น ไม่มีบัญชีอื่น ไม่มีการประมูลสินค้าใดๆ ขอบคุณค่ะ